ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายรักที่ว่าด้วยความอาฆาตพยาบาท จะบทประพันธ์ของ จันทริกาเธอโตมาพร้อมความอาฆาตพยาบาท ด้วยที่พ่อแม่ของเธอ ถูกยิงตายต่อหน้าต่อตา แล้วบังเอิญว่า เพื่อนชายที่เธอคบหาอยู่นั้น เข้าใจว่าเป็นลูกศัตรู เธอจะล้างแค้นได้หรือไม่ เธอกับลูกศัตรูคนนั้น จะลงเอยกันได้หรือไม่ คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง ศัตรูผู้หมายรัก
เขาเป็นลูกพ่อคนหนึ่งเหมือนกันนะ อยากจะกลับมาตอนไหนก็ย่อมได้ พ่อไม่เคยว่าอะไรอยู่แล้วนี่นะ
ผมก็คิดอย่างนั้นแหละฮะ
แต่ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกนะให้เขาคิดได้เองดีกว่า
ฮะพ่อ
ตุ้มติ๋ม
คะน้าเนา
ใครยิงปืนที่ไหนฮะ
พี่ต้อยติ่งซ้อมยิงปืนลูกซองค่ะ
อืมนึกบ้าอะไรขึ้นมา ถึงได้ลุกขึ้นมาซ้อมยิงปืนฮะ
เออก็คือว่า
ไหนว่ามาสิพี่เราเขาคิดอะไรของเขาหึ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้หรือไม่กล้าบอกน้ากันแน่
เออคือ
พี่เรานะคิดการใหญ่ใช่ไหม
คิดการใหญ่อะไรคะ
ก็คิดจะไปยิงไอ้เสือดำนะสิ
น้าเนา ทำไมน้าถึงคิดอย่างนั้นล่ะคะ
ก็มันจริงไหมล่ะหึ
เออคือว่า
อย่านึกว่าน้าจะไม่รู้นะ อย่านึกว่าน้าจะรู้ไม่ทันพวกเราสองคนพี่น้องนะ น้ารู้อีกด้วยว่าเราสองคนมีแผนการ จะไปฆ่าไอ้เสือดำตามลำพังถูกต้องไหมล่ะ
ตุ่มติ๋มไม่เกี่ยวนะคะน้าเนาตุ่มติ๋มไม่เคยคิดจะไปฆ่าไอ้เสือดำหรอกค่ะเพราะตุ่มติ๋มไม่มีความสามารถพอที่จะทำอย่างนั้นได้แต่พี่ต้อยติ่งอ่ะเขาคิดของเขาเองต่างหากค่ะ
บ้าบ้าที่สุดเลย
น้าเนา
หาเรื่องตายกันดีเหลือเกิน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะน้าเนา
อะไรอะไรนี่ ทำไมวิ่งมาขวางทางนะทำไมฮะ
น้าเนาจะไปไหนคะ
ก็ไปจัดการกับพี่เราไง
อุ๊ย
พูดไม่รู้เรื่องมันก็ต้องมีการสั่งสอนกันมั่งละ
น้าจะทำโทษพี่ต้อยติ่งจริงๆเหรอคะ
เอาก็อยากลองดีกับน้าทำไมอ่ะบอกอะไรเคยเชื่อกันที่ไหนเล่าในเมื่อไม่เชื่อกันแล้วมันก็ต้องสั่งสอนกันหน่อยละ
เออตุ่มติ๋มว่าน้าเนาใจเย็นๆสักนิดได้ไหมคะ
ไม่ได้
โธ่น้าเนานะ
เราหลีกไป น้าจะไปหาพี่เราในสวนเดี๋ยวนี้
แต่ว่าแต่
หลีก
หลีกก็ได้ค่ะหลีกแล้วค่ะ
แล้วไม่ต้องตามไปช่วยพี่เราหรอกนะ รอรับศพพี่เราที่บ้านนี่แหละ
น้าเนาอ่ะ
หาเรื่องไม่มีใครเกินเลยจริงๆหลานสาวฉัน
น้าเนากลับมาตอนไหนคะ
ก็ตอนที่ได้ยินเราซ้อมยิงปืนลูกซองนี่แหละ
อ๋อเหรอคะ
บอกน้ามาซะดีๆนะนึกยังไง ถึงได้ลุกขึ้นมาคว้าปืนลูกซองมาซ้อมหืม
อ๋อเออ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะไม่ได้ซ้อมยิงปืนมานานแล้วกลัวว่าฝีมือจะตกไปนะคะก็เลยอยากจะซ้อมให้แม่นปืนเหมือนเดิม
ไม่ใช่อยากจะไปฆ่าเสือดำหรอกเหรอ
นั่นเนา ไม่จริงนะคะ
เหรอไม่จริงเหรอ
เออค่ะไม่จริงเลยค่ะ ต้อยติ่งเนี่ยเชื่อฟังน้าเนานะคะน้าเนาบอกว่าเรื่องแก้แค้นไอ้เสือดำเป็นหน้าที่ของน้าเนาต้อยติ่งก็ไม่ได้ต่อต้านอะไร ให้น้าเนาจัดการเองแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ
โกหกเราโกหกใครก็โกหกไปนะ แต่เรามาโกหกน้าไม่ได้หรอกต้อยติง
เออเออคือว่าต้อยติ่ง
น้าเตือนอะไรไม่เคยเชื่อใช่ไหม
เออคือว่า
เกิดเราพลาดท่าเสียทีไอ้เสือดำถูกมันยิงตายจะว่ายังไงฮะ
ตายก็ตายสิคะนะ คนเราเกิดมาก็ตายแค่หนเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
จะบ้าหรือไงคิดได้ไงฮะ
ก็มันเรื่องจริงนี่คะน้าเนา
เรารู้ใช่ไหมว่าไอ้เสือดำอ่ะมันเป็นมือปืนรับจ้างที่ยิงแม่นยำที่สุดในเมืองนี้
รู้ค่ะ
รู้ แต่เราก็ยังดื้อรั้นไม่เชื่อฟังใครอีกหรือไง
ต้อยติ่งต้องการให้ไอ้เสือดำมันรู้ว่า คนเก่งก็ยังมีคนที่เก่งกว่าอีกค่ะ
เหรอ <laughs> แล้วเราคิดว่าเราแน่แล้วเหรอ
ต้องแน่สิคะนะ
นี่ อย่าอวดเก่งหน่อยเลยไอ้ต้อยติ่งเอ้ย เราน่ะไม่ได้ขี้เล็บของไอ้เสือดำด้วยซ้ำไปนะเราแค่ยกปืนขึ้นบ่าไอ้เสือดำมันก็ยิงสมองเรากระจุยไปแล้วรู้ไว้ซะด้วยไม่อย่างนั้นน่ะมันจะเป็นมือปืนรับจ้างที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุดเหรอ
เออเออคือคือว่าต้อยติ่ง
เราทำไมถึงได้วู่วามนะคะ
เออ ต้อยติ่งแค้นยังไงคะน้าเนา
อืม
น้าน่ะไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกของลูกที่ต้องสูญเสียพ่อแม่หรอกค่ะ พ่อแม่ถูกยิงตายต่อหน้าต่อตา น้าเนาไม่แค้นหรือไงคะ
แขนสิแขนแขน ทำไมนะจะไม่แขนเล่าแต่ถ้าแขนแล้วทำให้ฉลาดน้อยลงแล้วแล้วก็ เราก็ต้องลงไปนอนในโลงทันที อยากเป็นคนฉลาดจริงๆหรือว่าฉลาดน้อยล่ะหึ
เอ่อคือ เอ่อ
นะเตือนเรานะ เพราะความรักและหวังดีหรอกนะ ถ้าเราไม่ได้เป็นหลานแท้ๆของนานาก็จะไม่เปลืองน้ำลายพูดหรอก
เอ่อคือ
เลิกล้มความตั้งใจซะ
แต่ว่า
เรื่องนี้นาจะเป็นคนล้างแค้นเอง
น้าเนาเป็นตำรวจ ถ้าทำโดยพลการ น้าเนาเนี่ยอาจจะถูกออกจากราชการก็ได้นะคะ
นาไม่แคร์แล้ว เรื่องงานราชการนะตอนนี้นาต้องการล้างแค้นให้พี่สาวของนาอย่างเดียวเท่านั้น
แล้วจากนั้นล่ะคะ
จากนั้นทำไม
น้าเนาก็ต้องเข้าไปนอนในตารางเพราะฆ่าคนตาย
นายอม
ก็หมดอนาคต
นาก็ยอม
สู้ให้ต้อยติ่งทำไม่ดีกว่าเหรอคะ
เราทำมันจะดีตรงไหนเหรอฮะ
ต้อยติ่งไม่ได้เป็นข้าราชการ ไม่มีอะไรต้องเสียมากกว่านี้อีกแล้ว ถ้าต้อยติ่งต้องติดคุก ต้อยติ่งก็คิดว่ามันคุ้มค่านะคะ
นี่นี่เราจะบ้าหรือไงหื
ค่ะ ต้อยติ่งยอมรับว่าตัวเองนะบ้า
แต่น้าไม่ยอมให้เราบ้าระห่ำอย่างนี้แน่นอน
แต่ว่าน้าเนาคะ
พอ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 เราไม่ต้องพูดจาอะไรกันแล้วกลับบ้านส่งลูกซองมาให้น้าเป็นคนเก็บ
ไม่ได้ค่ะ
ไอ้ต้อยติง นี่เรากล้าขัดคำสั่งน้าหรือไงฮะ
ปืนของต้อยติ่งต้อยติ่งก็ต้องเป็นคนเก็บเองสิคะ
แต่น้าไม่ไว้ใจเรา
ไม่รู้ล่ะถ้ายังไงอ่ะต้อยติ่งก็ต้องเป็นคนเก็บปืนเอง
นี่อืมไอ้ต้อยติง
กลับบ้านเลยค่ะน้าเนากลับบ้าน
ตก อืมตกลงจะไม่ให้ลูกซองน้าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ดี อวดดีเหลือเกิน ตามใจ อย่าทำอะไรก็ทำไปเลยแต่ถ้าเดือดร้อนขึ้นมาอย่ามาขอร้องให้น้าช่วยแล้วกัน
ไม่เด็ดขาดค่ะ ต่อให้ต้อยติ่งต้องติดตารางต้อยติ่งก็จะไม่ขอให้น้าเนาช่วยเลยค่ะ ตุ๋มติ๋ม
พี่ต้อยติ่งนั้นเอาไปตามพี่อ่ะ
รู้แล้ว ทำไมเธอไม่บอกพี่ ปล่อยให้น้าเนาไปตามพี่ได้ยังไงฮะ
ทันที่ไหนกันเล่าตุ่มติ่มไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั้นเอากลับมาแล้วน่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ซ้อมยิงปืนดังขนาดนั้นดังไปทั้งโคล้งเลยนะเนี่ย
สวยจริงๆเลยอ่ะ
ใจเย็นๆน่ะพี่ต้อยติ่งนั้นเอาไม่มีอะไรหรอกนะ
เออขอให้จริงเหอะโถเอ้ย
ฮัลโหล
ฉันเอง
ฉันนักใครอ่ะไม่คุ้นเสียงเลย
ไอ้ต้อยติ่งไงล่ะ
อ๋อเธอเองเหรอ
ใช่
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย แล้วรู้เบอร์มือถือฉันได้ไง
ฮันน่าฉันมีปัญญาหาเบอร์โทรพี่ก็แล้วกันนะ
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พี่เชื่อหรือเปล่า
ชื่อเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ยังไงล่ะ
โทษทีจะไม่เคยใส่ใจหนังสือพิมพ์ห่วยแตกนั่นหรอก
แสดงว่า พี่ยังไม่ได้ข่าวที่ดังกระฉ่อนของเมืองนี้นะสิ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่สนใจอ่ะ
ไอ้โจรหน้ากากเสือดำ
มันเป็นใครเหรอ
ฉันไม่รู้ แต่คิดว่าหมอนั่นน่ะต้องการจะเบี่ยงเบนให้คนในเมืองนี้เข้าใจว่าคือไอ้เสือดำใช่
เหรอ มีเหตุผลอะไรที่ทำอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้สิ อาจจะกระพือข่าวให้ไอ้เสือดำออกจากถ้ำละมั้ง
แสดงว่าคนที่ทำเนี่ย จะต้องรู้จักไอ้เสือดำใช่ไหม
รู้จักกันหรือเปล่าไม่รู้ แต่แน่ใจว่าไอ้หมอนั่นน่ะต้องการทำให้ไอ้เสือดำปรากฏตัว
อ๋อเหรอ
ฝีมือพี่หรือเปล่า
ฮะ
ขำอะไรอ่ะ
<laughs> ก็ขำเธอสิเนี่ยเธอเอาสมองซีกไหนคิดกันแน่ฮะ
นี่ อย่ามาหาว่าฉันโง่นะ
ฉันเปล่าว่าสักหน่อยฉันเพียงแต่อยากจะบอกเธอว่าเธอนั้นฉลาดน้อยไปหน่อยหรือเปล่าก็เท่านั้นเอง
นี่ไม่ต้องมาหัวเราะฉันเลยนะ
<laughs> เปล่าเลยฉันไม่เคยหัวเราะเยาะเธอเลยนะไอ้ต้อยติงอันที่จริงเธอเองก็เป็นคนฉลาดไม่แพ้คนอื่นเหมือนกันนี่นาแต่ว่าเธอไม่รู้จักใช้ความฉลาดเท่านั้นเอง เธอก็เลยดูเป็นคนฉลาดน้อยเป็นนิดหนึ่งอะนะไม่มีอะไรหรอก
เออ ช่างฉัน
<laughs> แล้วไงอีกอะฮะ
พี่ต้องการทำให้เสือดำปรากฏตัวเพื่อจะได้รู้ว่าพ่อของตัวเองน่ะยังมีชีวิตอยู่ถูกต้องไหม
แม่คาดเดาได้ยอดเยี่ยมมากเลยต้อยติ่งเก่งเหลือหลายอ่ะขอปรบมือให้เลย
ว่ามาเลยว่ามาเลย
<laughs> ว่าอะไรอ่ะ
ก็ยอมรับมาเลยไงล่ะว่าเป็นฝีมือของพี่
โอ้ย ฉันไม่มีความจำเป็นต้องทำเรื่องโง่ๆแบบนั้นหรอก
โง่เหรอ
ถูกต้อง ถ้าเสือดำรู้ว่าฉันเป็นลูกของเขาเนี่ยเขาต้องมาตามหาฉัน ไม่ต้องให้ฉันทำเรื่องอย่างนั้นหรอกนะ
แน่ใจ
แน่ซะยิ่งกว่าแน่อีกอ่ะ
งั้นมันเป็นฝีมือของใครกันล่ะ
อ้าว ฉันจะไปรู้ได้ไง ฉันไม่ใช่เทวดาสักหน่อย
แต่ว่า
นี่ไอ้ต้อยติ่ง เธออย่ามากล่าวหาฉันหน่อยเลยนะ
หันหน้า แล้วเนี่ย พี่ว่างมาออกมาเจอฉันหรือเปล่าล่ะ
ไม่อยากเจอฉันเหรอ
ใช่
<laughs>
ขำอะไร
ไม่อยากเชื่อหูตัวเองเลยนะ <laughs> นี่เธอนัดออกไปเจอเหรอเนี่ยฮะ
ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละเพราะฉันรู้ว่าพี่น่ะขี้ขลาดตาขาวไม่มีวันออกมาเจอฉันหรอก
<laughs> ที่ไหน
แน่ใจเหรอ
ที่ไหนว่ามาเลยอ่ะ
ริมแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงยาวขนาดนั้น แม่ไม่บอกจุดนัดพบตามหาทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีทางเจอเลยเว้ย
ใต้สะพานข้ามแม่น้ำไงล่ะ
ตกลงเดี๋ยวเจอกัน
แค่นี้แหละ
เออสวัสดีนะ
หวัดดี
พี่ต้อยติ่งจะไปไหนอะคะ
ไปเจอพี่ชาย
อ้าวพี่นัดพี่ชัยเหรอคะ
อืม
นัดทำไมอะคะ
ไม่มีอะไรหรอกน่าแค่อยากคุยด้วยหน่อย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ตุ๋มติ๋ม
คะ
เธอว่าเป็นไปได้ไหม ว่าไอ้โจรหน้ากากเสือดำน่ะจะเป็นพี่ชัย
พี่ต้อยติ่ง ทำไมพี่ถึงคิดว่าเป็นฝีมือของพี่ชัยล่ะคะ
พี่ชัยทำเพื่อต้องการให้ไอ้เสือดำปรากฏตัวไงล่ะ
อ้าวไอ้เสือดำเนี่ยก็ไปหาพี่ชัยบ่อยๆไม่ใช่หรือไง
ก็ใช่ แต่ไอ้เสือดำน่ะไม่ได้บอกความจริงกับพี่ชัยนี่นา พี่ชัยเองก็คงนึกไม่ถึงหรอกว่า ลุงคนที่มาหาไปบ่อยน่ะ แท้จริงก็คือพ่อแท้ๆของเขาเอง
แต่ว่า
พี่ค่อนข้างมั่นใจนะตุ๋มติ๋ม
คนอย่างพี่ชัยอ่ะจะมีปัญญาปีนบ้านเสียเหรอคะ
มันก็ไม่แน่นะ ไม่มีใครรู้จักพี่ชัยดีเท่าเจ้าตัวหรอกนะ ถ้าเขามีเลือดไอ้โจรแล้วล่ะก็เรื่องปีนบ้านคนอื่นน่ะจิ๊บจอยมากเลยนะตุ๋มติ๋ม
แต่ว่า
พี่ค่อนข้างมั่นใจ
พี่จะไปคาดคั้นเอาความจริงจากปากของพี่ชัยงั้นเหรอคะ
ใช่
ตุ๋มติ๋มว่าไม่สำเร็จหรอกค่ะ
พี่ชัยจะไม่ยอมรับใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
เอาเถอะ พี่มีวิธีทำให้พี่ชัยยอมรับความจริงให้ได้
แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจสิ
ให้ตุ๋มติ๋มไปเป็นเพื่อนไหมคะ
ไม่ต้องหรอก พี่นัดไปเจอกันตามลำพังอ่ะ
คุยกันดีๆนะคะพี่เองก็อารมณ์ร้อนพี่ชัยเขาก็อารมณ์ร้อนเหมือนกันร้อนเจอร้อนจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่มีอะไรหรอกนะ
ขอให้จริงเถอะค่ะ
พี่ไปแล้วนะ
รีบไปรีบมาล่ะมีอะไรเนี่ยโทรเข้ามือถือตุ่มติ๋มเลยนะคะ
<laughs> ไปละ
ค่ะพี่
ตุ้มติ๋ม ตุ้มติ๋ม
เออค่ะน้าเนา
ใครไปไหนหึ
พี่ต้อยติ่งค่ะ
ไอ้ต้อยติ่งมันไปไหนอีกเล่า
ไปหาพี่ชัยค่ะ
ไปทำไม
เห็นว่าจะไปคุยเรื่องไอ้โจรหน้ากากเสือดำนั่นนะคะ
แล้วทำไมต้องไปคุยกับนายชัยด้วยล่ะ
พี่ต้อยติ่งเขาเชื่อว่าไอ้โจรหน้ากากเสือดำเนี่ยก็คือพี่ชัยค่ะ
ว่าไงนะ นี่พี่เราคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ค่ะนะ
โอ้เอาละสิงานนี้
มีอะไรเหรอคะน้าเนา
ก็ถ้าเกิดมันไม่ใช่นายชัยล่ะ เราไปปรักปรำเขาอย่างนั้นก็เท่ากับว่าไปทำลายมิตรภาพที่ดีต่อกันเลยนะรู้ไหม
ตุ่มติ๋มเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพี่ต้อยติ่งกำลังคิดอะไรอยู่ค่ะ
หาเรื่องแท้ๆเชียว
อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ค่ะ
เออ ก็ขอไม่มีอะไรก็แล้วกันนะ
ค่ะน้าเนา
เห็นทีนะจะต้องรีบโทรศัพท์หาท่านแล้วล่ะ
น้าเนาโทรหาคุณลุงทำไมคะ
ก็คุยเรื่องไอ้เสือดำยังไงอ่ะ
ยังไงอะคะ
เอานะเดี๋ยวเราก็รู้เองละฮัลโหล
สวัสดีค่ะ บ้านผู้กำกับเสรีค่ะ
เออคุณหญิงเหรอครับ
ค่ะ นั่นใครคะนั่น
ผมเนานะครับผม
อ๋อ พ่อเนาเหรอจ๊ะ
ครับผม
จะคุยกับคุณพี่หรือไง
ครับผมเออท่านอยู่บ้านหรือเปล่าครับเนี่ย
อยู่จ้ะ เนารอเดี๋ยวนะ จะไปตามให้จ้ะ
ขอบพระคุณมากครับผม
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวเดียวนะ
ครับ
ว่าไงนาว
ท่านครับผม
มีอะไรหรือเปล่า
ท่านทราบไหมครับว่าไอ้เสือดำไปหานายชัยที่อพาร์ตเมนต์บ่อยๆนะครับผม
นายรู้ได้ไง
ก็ไอ้ต้อยติ่งกับตุ๋มติ๋มน่ะเคยไปเจอไอ้เสือดำที่ห้องพักของนายชัยครับผม
เรื่องจริงเหรอเนาะ
เรื่องจริงครับผม
แล้วนายรู้เรื่องนี้มานานหรือยัง
ก็หลายวันแล้วครับผม
แล้วกันสิแล้วทำไมเพิ่งจะโทรมาบอกฉันล่ะป่านนี้ไม่ยุ่งกันไปใหญ่แล้วเหรอ
ไปไหนคะ
ไปหาใช้ไงล่ะ
เออ คุณพี่นี่นะจะไปหาใช้
ก็ใช่นะสิ
คุณพี่ ปกติดีอยู่หรือเปล่าคะ
ทำไมนี่ผมเพี้ยนไปหรือไง
ก็คุณพี่น่ะ ไม่เคยนึกอยากไปหาใช้เลยนี่นา คุณพี่พูดอยู่ตลอดเวลาว่าให้ใช้ปรับปรุงตัวสมัย แล้วให้เขากลับมาหาเอง แล้วเนี่ย มันยังไงกันล่ะคะเออหรือว่าคุณพี่อดคิดถึงใช้อยากเจอหน้าลูกแล้วเต็มแก่อย่างนั้นเหรอคะ
เปล่า ไม่ได้อยากเจอหน้าลูกเต็มแก่แล้วนักหรอก
แล้วมันยังไงล่ะคะ
มีปัญหานิดหน่อยนะคุณ
ปัญหาอะไรคะ
เอาไว้นั่งรถไปด้วยกันแล้วค่อยบอกคุณดีไหม
เอาอย่างนั้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวนะคะ บอกลูกๆก่อนนะคะเดี๋ยวลูกลงมาไม่เจอเราสองคนตามหากันจ้าละวันละ
อืมรีบบอกนะผมไปสตาร์ทรถรอกันแล้วกันนะ
ค่ะคุณพี่
ไปไหนนะคะแม่
ไปหาใช้จ้ะ
พ่อเนี่ยนะไปหาใช้
จ้ะ
โห มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะแม่
แม่เองก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ
อ้าว แล้วพ่อไม่บอกเหตุผลกับแม่หรือไงคะ
พ่อบอกแต่ว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันในรถนะจ๊ะ
มีเรื่องอะไรร้ายแรงหรือเปล่าคะเนี่ย
อืมแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมากหรอกจ้ะแม่ไปนะเดี๋ยวน้องกลับมา ก็หากับข้าวกับปลากินกับน้องไปก่อนนะจ๊ะ
อ้าว แล้วไม่ให้เราพ่อกับแม่กลับมาเหรอคะ
แม่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะกลับมาตอนไหน หรือพ่อเราน่ะอาจจะชวนใช้ออกไปกินข้าวนอกบ้านหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แม่ว่า อย่ารอพ่อกับแม่กลับมาเลยกินกันไปก่อนก็แล้วกัน แล้วก็เหลือกับข้าวไว้ให้พ่อกับแม่บ้างเผื่อจะกลับมากินกันนะจ๊ะ
ก็ได้ค่ะแม่
แม่ไปนะ
มีอะไรโทรบอกเพชรด้วยนะคะ
จ้ะ เรื่องจริงเหรอคะ ที่ว่า ไอ้เสือดำไปหาใช้ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ
ก็จริงอะสิ
ใครเป็นคนบอกคุณพี่ล่ะคะ
เนา
พ่อเนาเหรอคะ
อืม
เออแสดงว่าเมื่อกี้เนี้ย ที่เนาโทรมา เออที่ที่จะคุยกับคุณพี่ก็เรื่องนี้น่ะเหรอคะ
อืมใช่
เฮ้ย ยุ่งแล้วล่ะสิงานนี้
ไอ้เสือดำเนี่ยทำไมมันถึงได้ดื้อดึงนัก ผมน่ะสั่งห้ามแกไม่ติดต่อกับชัยแล้วนะเนี่ย
คงจะยากอยู่หรอกค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ในสายตาของไอ้เสือดำใช้เป็นลูกของเขานี่คะ
แต่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักหน่อย
ไอ้เสือดำมันไม่รู้นี่นา ว่าลูกชายของเขาอะตายไปแล้ว เขายังนึกว่าใช้เป็นลูกของเขานะคะ
เราควรจะบอกความจริงลูกสักทีดีไหม
แน่ใจแล้วเหรอคะ
ผมกลุ้มใจมากเลยนะคุณ
พูดไป ใช้จะต้องแค้นไอ้เสือดำมากเชียวแหละเผลอๆ ใช้อาจจะลุกขึ้นมาล้างแค้นไอ้เสือดำเลยก็ได้นะคะ
ก็นี่แหละที่ผมกังวลใจเหลือเกิน พยายามปกปิดความจริง ก็เพราะกลัวว่าชัยจะแก้แค้นให้พ่อแม่ของแกนะสิคุณ
แล้วจะทำยังไงดีล่ะคะ
เอาไว้เจอชัยก่อนก็แล้วกันนะ
ฉันว่าให้ใช้กลับมาอยู่กับเราเหมือนเดิมเถอะค่ะ
ถ้าชัยยอมกลับมาก็คงจะดีมากเลยล่ะ แต่ผมกลัวว่าชัยแกจะไม่ยอมกลับมาอยู่กับเราแล้วสิ แกคงจะจงเกลียดจงชังผมมากเลยนะ ผมเป็นคนไล่ให้แก ออกไปผจญโลกข้างนอก ไอ้ครั้นจะขอร้องให้แกกลับมาเนี่ย แกคงจะไม่ยอมกลับมาง่ายๆแล้วล่ะ แกอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ก็เริ่มรู้สึกชินกับอ่า อพาร์ตเมนต์นั่นแล้วหรือคุณว่าไง
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เดาใจใช้ได้ยากค่ะ
นั่นน่ะสิ
คุณพี่น่ะไม่น่าไล่ใช้ออกจากบ้านเลยค่ะ ฉันก็เตือนสติคุณพี่แล้วนะให้ใจเย็นๆค่อยพูดค่อยจากัน คุณพี่ก็ไม่ยอมเชื่อฉัน แล้วทีเนี้ย จะแก้ไขปัญหากันยังไงล่ะเนี่ย มืดแปดด้านจริงๆนะเนี่ย
ไอ้เสือดำไอ้เสือดำ แล้วทำไมจะต้องมายุ่งกับลูกของข้าด้วยล่ะโว้ย นี่บอกตรงๆนะข้าไม่อยากทำร้ายเองเลยพับผ่าสิเอาเฮ้ย ห้องนี้เหรอคุณ
ค่ะคุณพี่
เคาะประตูดูสิคุณ
ค่ะ ใช้จ้า ใช้ อยู่ในห้องหรือเปล่าจ๊ะ
อืม
ใช้
ไม่มีเสียงตอบรับเลยนะคุณนะ
นั่นสิคะ
เอ๊ะ หรือว่าจะไม่อยู่ในห้อง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มาผมเคาะเอง ชายเอ้ย ชาย นี่พ่อกับแม่นะลูกชาย
เงียบค่ะ
หรือจะไม่อยู่ ฮะนี่เรามาเสียเที่ยวหรือเนี่ย
คงจะ ไม่ใช่ไอ้เสือดำมารับออกไปกินเหล้าแล้วนะคะ
เออไม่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 เอาไม่เอาอย่าคิดอย่างนี้สิคุณ
ก็ไอ้เสือดำมาที่นี่บ่อยๆนี่นา อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะคุณ
เอานะ เราก็อย่าคิดไปอย่างนั้นสิคุณ
คุณคะ
คะ
มาหาใครคะนั่น
เจ้าของห้องเช่าห้องนี้นะคะฉันเป็นแม่ของแกเองค่ะ
อ๋อ เจ้าของห้องเช่าห้องนั้นน่ะไม่อยู่หรอกค่ะ
ออกไปตอนไหนคะ
เมื่อสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะค่ะ
เหรอคะพอจะรู้ไหมว่าแกไปไหน
ก็ไม่ทราบนะคะ คุณเธอไม่ได้บอกเอาไว้อะค่ะ
เออมีผู้ชาย รุ่นรุ่นเดียวกับผมเนี่ย มารับไปหรือเปล่า
อ๋อ ลุงที่มาบ่อยๆน่ะเหรอคะ
เออใช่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 เขามารับออกไปหรือเปล่าล่ะ
ไม่เห็นลุงแกมานะคะ คงจะไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะฉันเห็นคุณใช้อ่ะขับรถออกไปเองค่ะ
งั้นน่ะ
ค่ะ อาจจะไปหาอะไรทานก็ได้มั้งคะ มีเบอร์มือถือคุณชัยหรือเปล่าคะ
อ๋อมีค่ะ ฉันเองก็ลืมซะสนิทเลยนะเนี่ย ขอบใจมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ งั้นฉันขอตัวนะคะ
จ้ะเชิญจ้ะ
ค่ะ
เอางั้นคุณรีบโทรเลย
ค่ะกำลังโทรอยู่นี่แหละค่ะคุณพี่ฮัลโหล
เออแม่เหรอฮะ
จ้ะลูก ใช้อยู่ไหนจ๊ะ
ออกมากินข้าวฮะแม่มีอะไรหรือเปล่าฮะ
อ๋อ แม่ไม่รู้ว่าใช้ออกไปกินข้าว พอดีแม่แวะมาหาลูกที่อพาร์ตเมนต์น่ะ เห็นแม่บ้านบอกว่า เห็นใช้ขับรถออกไปสักพักใหญ่ๆนะจ๊ะ
ครับพอออกมากินข้าวที่บอกแม่ไปแล้วล่ะฮะ
ไปกินกับใครจ๊ะ
ต้อยติ่งฮะ
ฮะ ใช้นัดหนูต้อยติ่งไปกินข้าวกันจริงๆเหรอจ๊ะ
ฮะมีอะไรเหรอแม่
<laughs> ไม่ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ดีแล้วล่ะที่นัดหนูต้อยติ่งไปกินข้าวด้วยกัน แม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยจ้ะ
อะ
<laughs> แล้วจะกลับมาตอนไหนล่ะฮึ
ผมยังตอบไม่ได้หรอกฮะเราไม่ได้กักเกณฑ์เวลาอะไรหรอก
อ่าเหรอจ๊ะ
ฮะ ไม่มีอะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่มีจ้ะงั้น เอาไว้พรุ่งนี้แม่ค่อยแวะมาหาลูกใหม่ก็แล้วกันนะจ๊ะ
ฮะแม่
งั้นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะลูก
ฮะสวัสดีฮะแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ใช้ไปกินข้าวกับหนูต้อยติ่งหรือคุณ
ค่ะคุณพี่
ไม่รู้จะกลับมาตอนไหนงั้นนะ
ค่ะคุณพี่
เอาละ งั้นเราก็กลับบ้านกันได้ละ มาเสียเที่ยวจริงๆนะเนี่ย
อันที่จริง ถ้าไม่รีบร้อน ฉันก็คงนึกได้ว่าควรจะโทรศัพท์มาถามก่อนใช่ไหมคะ
เอานะ ไหนๆเราก็มากันแล้วนะจะพูดไปทำไมอีกล่ะ
ค่ะไม่พูดก็ได้ค่ะ
ไปไปไปกลับบ้านกันเถอะ
ค่ะคุณพี่ เพชรเหรอลูก
ค่ะแม่ ไปถึงห้องชายหรือยังคะ
ถึงแล้วจ้ะ
แล้วชายอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่อยู่หรอกจ้ะ
อ้าว แล้วทำยังไงล่ะคะแม่
ก็กำลังจะกลับบ้านนะจ๊ะ
อืม แล้วแม่ไม่ลองโทรเข้ามือถือใช้ดูก่อนเหรอคะ เผื่อกำลังอาจจะกลับมาอพาร์ตเมนต์ก็ได้นะคะแม่
แม่โทรแล้วล่ะ
อ่ะแล้วได้คุยกับชายหรือเปล่าคะ
ได้จ้ะ
ชายว่าไงคะ
อืมเขาออกไปกินข้าวกับหนูต้อยติ่งน่ะกลับตอนไหนก็ยังไม่รู้จ้ะ
อ้าว เหรอคะ แบบเนี้ยก็ไปเสียเที่ยวสิคะเนี่ย
นั่นแหละแต่ไม่เป็นไรหรอก ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาหาใช้ใหม่ก็ได้ แม่โทรมาบอกน่ะ ว่าเดี๋ยวแม่กับพ่อน่ะจะกลับไปกินข้าวด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ ค่ะแม่
ฉันขอร้องพี่ใช้อย่างหนึ่งจะได้ไหม
เธอก็บอกมาก่อนสิว่าจะขออะไรจากฉันน่ะ แล้วฉันให้เธอได้หรือเปล่า
เรื่องที่ฉันขอ พี่ใช้ให้ได้แน่นอน มันอยู่ที่พี่น่ะจะยอมให้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ
งั้นก็บอกมาก่อนสิ ฉันจะตัดสินใจเองว่าจะให้ดีหรือไม่ให้ดี
แต่ว่า
ว่ามาสิ ถ้าเธอไม่พูดมาก่อนฉันจะปัญญานะ
ก็ได้ ฉันพูดก็ได้
อ่ะว่าไป
ฉันอยากให้พี่เลิกคบกับคุณลุงคนนั้น
หืม ลุงคนไหน
ก็จะลุงคนไหนอีกล่ะ ทุกวันนี้มีลุงกี่คนล่ะ ที่ขึ้นไปห้องพี่ได้น่ะฮะ
อ๋อ ลุงคนนั้นนั่นเองอ่ะ
ใช่
เดี๋ยว แล้วมีเหตุผลอะไรเหรอที่จะไม่ให้ฉันไปคบหากับเขาอ่ะ
ฉันมองแวบเดียวก็มองออกแล้วล่ะว่าเขาน่ะไม่ใช่คนดีแน่นอน
ไอ้ต้อยติ่งนี่เธอเธอกล่าวหาคนอื่นเกินไปแล้วนะ
ฉันไม่ได้กล่าวหานะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงต่างหากล่ะ
ท่านผู้ฟังที่รัก ศัตรูผู้หมายรัก จะเป็นประพันธ์ของ จันทริกา มาริสาวาดวงกต จัดทำเป็นละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม ศัตรูผู้หมายรักในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ